สวัสดีครับนะครับ ก็เจอเจอกันนะครับกับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับพี่น้องสมาชิกทุกทุกท่านนะครับอีกเช่นเคยนะครับ เพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก ทั้งแอดไลน์นะครับทั้งสายตรงเบอร์เดียวกันเลยนะครับเจอกันวันนี้นะครับช่วงเช้าๆหน่อยนะครับของวันที่หกนะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทุกๆช่องทางนะครับที่เราได้ทำการอัปเดตสินค้านะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับต่างๆลงในไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือ YouTube นะครับที่ทุกท่านให้การอุดหนุนนะครับด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้นะครับเรามีสินค้านะครับเป็นคอสเมกาเทคนะครับโอ้หลายท่านถามหากันเข้ามาเยอะอยู่นะครับวันนี้มีมาแล้วเด้อนะครับมีทั้งซับเบสแล้วก็กลางแหลมนะครับยกคู่กันไปเลยนะครับวันนี้นะครับสภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเป็นสภาพเก่าเก็บนะครับไม่ค่อยใช้งานนะครับตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแพ็คคู่นะครับเอาไป สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับราคานี้ถูกมากเลยนะครับก็คิดไปตกไปตัวละ พันสามร้อย เนาะพี่น้องเนาะนะครับค่าส่งสองตัวนี้ก็เก้าสิบ บาทนะครับใครที่ดูอยู่นะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ